ต่อไปเป็นการใส่ป้ายนะฮะ โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะ สุดยอดเลย เจ้าหน้าที่ยืนทั้งสองฝั่งนะครับ ไปแรกเอาไปสองเอาไปสองเอา วิ่งวิ่งเอาไปสอง ไปที่สามครับ โอ้โห ไปที่สี่ โอ้โห ยังได้อยู่นะฮะ ไปที่ห้าก็ยังได้อยู่ครับ ไปที่หกหมดแล้วครับ
The time is now 6 p.m. Kingdom of Thailand.
นี่ก็เป็น ตู้ รับส่งสินค้าห่อวัสดุด่วนด้วยนะฮะ โอ้มีตู้ใหม่นะฮะขาว เขียวบพห1108
Attention please, passenger train by Special Express
ออกแล้วนะครับ
Line from Bangkok to Chiang Mai
ที่ลากดันเข้ามานั้นพากันออกไปหมดแล้ว ไม่ได้โดยสารไปด้วยนะฮะ
โปรดทราบสำหรับในวันนี้ขบวนรถชานเมืองเลขที่ 383 กรุงเทพไปทางสถานีฉะเชิงเทราเริ่มเปิดเวลา
ต้องลากไปทำขบวนอื่นต่อ
18:25 น.ขบวนรถจะจอดเทียบในชานชาลาที่ 11 ค่ะขณะนี้ขบวนรถได้เปิดเทียบในชานชาลาที่ 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ นำเข้าไปเมื่อครู่นะครับก็จะเป็น
ทางสามารถทำสัมภาระของท่าน
กรุงเทพฉะเชิงเทรา
ที่ขบวน
ก็
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยสารไปกับขบวนรถด่วนเลขที่ 139 กรุงเทพไปทางสถานีอุบลราชธานี
ใช้รถสินค้าดันเข้ามานะครับแล้วก็ลากออกไปแล้วก็เหลือแต่ตัวรถ โดยสารนะที่เข้าไปแล้ว
เวลา 18:55 น.
เดี๋ยวก็
กรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถในชาน
รอหัวรถจักรเข้ามาครับ GEK 4018 นะครับ กำลังเข้ามา โอ้โหลูกพี่ไปยืนชิดขอบเส้นอ้าวหลบน้อยหลบน้อย อ้าวยังไม่หลบอ้าวหลบแล้วโอเค น่าจะมาลากขบวน กรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ แน่ๆเลยรางนี้ นึกว่าจะเป็นอาร์สตอมนะอันนี้เป็น GEK เลยโอ้โหได้คุณปู่มาลากทำขบวน GEK 4018 ครับ สวยงาม กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา เตรียมพ่วงขบวนนะครับวันนี้ คุณปู่ GEK 4018 นั้นทำขบวน กรุงเทพฉะเชิงเทรานะฮะ มุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราเลยออกทำขบวนเองเลยฮะไม่ต้องลากต้องดันแล้วคันนี้สุดยอด
การติดต่อ ช่วงจากการ18:10 น.รอเที่ยวขบวน18:20 น.ผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนที่การติดต่อกรุงเทพเวลา18
ขณะนี้ 18:33 น.ที่รออยู่นั้นคือ กรุงเทพฉะเชิงเทรา ทำขบวนโดย GEK 4018 เข้าไปจอดตั้งนานแล้วนะฮะคือรอนานนานกว่าจะออกมา นี่ก็ได้เวลาออกมาแล้วครับ GEK เนี่ยบิดโอ้โหเร่งมาเลยดูควันครับดูควันข้างบน ดูควันดูควันขโมงโฉงเฉง มาแล้วครับ GEK 4018 ทำขบวนกรุงเทพฉะเชิงเทรา สวยงาม กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ โอ้โห ก็เดินทางออกจาก หัวลำโพงแล้วนะครับ สำหรับคลิป กรุงเทพฉะเชิงเทราเราก็จะเห็นทั้ง ใส่ป้ายนะฮะ ตอนเอาขบวนเข้าชานชาลาด้วยครบเลยขบวนนี้ ออกเดินทางไปแล้วสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังรายงานจากหัวลำโพงสถานีกรุงเทพ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ